ต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งหรืออยู่ตามโขดหินนะถ้าในพื้นที่ของเพื่อนๆมีนะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับต้นไม้พวกนี้นะถ้าเรานำมาชำในวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะมีโคนรากที่สวยงามแล้วก็เหมาะกับการเป็นวัตถุดิบการสร้างบอนไซจิ๋วมากๆเลยนะครับเคล็ดลับสำคัญก็อยู่ที่การนำเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราต้องตัดแต่งกิ่งเขานะครับให้เหลือใบด้านบนเล็กน้อยที่สุดเลยนะครับหรือนะครับให้เขาเหลือแค่ตอไว้ก็ได้นะครับเราค่อยเลี้ยงกิ่งใหม่ด้านบนนะแล้วก็ใช้ดินอะคาดามะในการชำเพราะว่าเขาจะเป็นดินที่มีความเค็มต่ำนะครับทีนี้นะครับอย่างต้นนี้เนี่ยถ้าเราดูแล้วว่าเขามีโขดสวยมากๆเลยนะครับด้านล่างนะครับอาจจะนำมาทำเป็นบอนไซทรง เอ นะครับก็คือโขดอวบๆแล้วก็ปลายเรียวๆขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับให้นำมาตัดแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยทาด้วยยาทาแผลเพื่อที่จะลดการคายน้ำแล้วก็ลดการอินเฟกหรือการติดเชื้อของเชื้อพวกเชื้อราต่างๆได้นะครับแช่ในน้ำยาเร่งรากก่อนนะประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะให้เขาอวบอิ่มในน้ำยาพวกนี้แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้นะครับและแน่นอนครับดินคารามะดินที่มีความเค็มต่ำครับใช้ในการชำได้แบบนี้เลยนะครับยึดเขาไว้กับกระถางแบบนี้วัตถุดิบหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับลดไว้ด้วยน้ำยาเร่งรากอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะฮะด้านบนเหลือใบเล็กน้อยก็พอนะครับนำเขาไปไว้ในที่ร่มหรือจะหมกเขาไว้ในดินก็ได้หรือจะใช้แก้วพลาสติกในการควบแน่นเขาไว้ก่อนก็ได้นะครับย้ำนะครับให้มีความชื้นและในที่ร่มแบบนี้เขาก็จะแตกยอดแทงกิ่งออกมาไว้เขาสมบูรณ์แล้วเราค่อยนำออกแดดครับผม